ครับวันนี้เราเอา Accord Hybrid Tech นะครับ มาเข้าศูนย์นะครับ ไปเช็ค150,000 โลนะครับตอนนี้ กำลังให้เจ้าที่รับรถนะครับ อันนี้ที่ศูนย์ธัญบุรีนะครับ คันนี้เราก็ออกรถจากที่นี่นะครับแล้วก็มาเข้าศูนย์ที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราฝากรถเสร็จเดี๋ยวเราจะลองไปทานข้าวนะครับ
เดี๋ยวรถเสร็จยังไงผมแจ้งที่ห้องรับรองถ้าเกิดแจ้งพี่ไม่เจอผมโทรหาพี่เบอร์นี้ก่อน
ได้ครับ
วันนี้นัดไว้ 10 โมงครึ่งไม่เกิน
ครับครับ
11 โมงเกิดฤทธิ์คือผมเป็นคนรับเรื่องนะครับ
อ๋อได้ครับ
ได้ค่าใช้จ่ายประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาตพับให้นะครับคุณพี่
อ่า ครับ
โอเคอันนี้เรียบร้อยนะครับ
ก็จริงๆมัน 4,300 แต่ว่าเรามีล้างห้องเครื่องก็เลยประมาณ
ใช่ครับ ใช่
5,000 กว่าบาทโอเคครับ
ได้ครับเรียบร้อยครับยินดีให้บริการนะครับ
ครับขอบคุณ เรารับรถเรียบร้อยนะครับเราก็มา หาของกินนะครับ เช้าไป อาหารยังไม่วางไม่เช้าไป <coughs> ไปกินกาแฟครับ เมกาโน่อยู่ไหนเอ่ย กาแฟดำนะครับ เดี๋ยวรอข้าวนะข้าวยังไม่มา ห้องดูทีวี นั่งกินกาแฟรอข้าวมานะครับ ข้าวมาแล้วนะครับ กินข้าวเสร็จแล้วเราก็มาเดินดู โชว์รูมนะครับ ว่ามีรถอะไรบ้างนะครับ อันนี้ CRV ตัวใหม่นะครับก็ <coughs> อันนี้รถโชว์น้อยนะครับ